สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะเพิ่มพูน Channel นี่ครับวันนี้เราก็มาเล่นเกม Free Fire กันนั่นเองฮะก็จะมาเล่น rank นะคู่เลยนะเมื่อกี้ผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเมื่อกี้ผมตกไปตั้งสิบสี่อีกเยอะอยู่กว่าจะขึ้น rank แดง ประมาณ ประมาณสิบหกแต้มนะดูผมลดไปสิบสี่ดูผมบวกลด ลดแล้วก็บวกนะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเอาให้ขึ้นแดงกันเลยฮะ ไปดูตอนเข้าเกมฮะ อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ได้ เราจะลงตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเปิดไมค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไมค์กันนะ ฮะไม่ เราจะลงตรงนี้เลยก็ได้ แต่ผมไม่ลงฮะผมจะลงทางนี้พอ ลงตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะลงไหนแล้วแต่ทุกคนเลย นะว่าถ้าจะมั่นใจว่าแบบเราชนะชัวร์ๆลงได้เลยนะ ว่าผมจะบอกว่า การที่ทุกคนจะลงที่คนเยอะ ทุกคนต้องคิดด้วยนะว่า เราจะแบบบวกหรือว่าเราจะหนีหรือว่ายังไงหรือว่าเราจะแบบ หนีได้ไหมหรือว่าแบบ ฆ่าเขาแล้วแบบ ยังไงเป็นยังไงนะนะผมโดนยิง ถ้าโดนยิงอย่างนี้ปุ๊บ วิ่งเลยวิ่งเข้าปุ๊บ ตรงนี้ก่อน เสี่ยงต่อการโดน โดนฆ่ามากเราก็รีบ ไปเลย หายาก่อนจังหวะนี้ตอนนี้ มาเราก็ ต่อไป เราก็ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราก็ วิ่งออกไปเลยก็ได้ เนี่ยเก็บของมา เนี่ยเก็บของมา เสร็จแล้ว เราก็แค่เอา ของอะไรก็ได้ออกสักนิดหนึ่ง เอาสักนิดหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ มานั่งรอ ดักคนนะ ถ้าทุกคนมาคนเดียวแล้วแบบเจอสอง มาคู่แต่ว่ามาคนเดียวอย่างเงี้ยเราต้องดัก เนี่ยรอให้เขาขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ผมเจอแล้วหนึ่งตัวนะ ผมจะ รีบไปฆ่าเขาเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะรอด เดี๋ยวเขารอดไปได้ ถ้าเราเจออย่างนี้ปุ๊บเรา วิ่งเข้าหาอะไรก็ได้นะ หรือว่าจะอยู่ จากระยะไกลก็ได้ อืมไปเจอโอ้ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง มาเราวิ่งวิ่งต่อไปเลย ถามว่าทำไมต้องวิ่งหนีด้วย เราอาจจะเจอคนที่แบบเก่งกว่าเราไงเราเลยต้อง เรา ไม่ได้หนีหรอกนะผมไม่ได้หนีนะแต่นี้ผมคือ หนีไม่ใช่ดิ กลับมาตั้งหลักก่อนนะ เผื่อเราเจอคนแล้วเราไม่ทันไง เราก็จะได้ดูทันนะ อันนี้นะเราก็หาซองไปเลย แล้วก็หาแถวนี้ ถ้าเวลาจะเอาอะไรเราต้องนอนนะเพราะว่าถ้าเรายืนอย่างเงี้ย อาจจะมีคนมายิงเราได้ เนี่ยนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดนะ แต่ถ้าใครทำแล้วไม่ปลอดภัยก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ อ่าถ้าถ้าแบบเล่นแบบผมนะต้องมี แบบเอา skill อะไรมาก็ได้โคโน่อะไรสกายเลอร์หรือว่า พวก เอแอล็อกอย่างเงี้ย เอาอะไรมาก็ได้แล้วแต่ทุกคนแต่ว่า ก็ ขออย่างหนึ่งนะก็คือเหมาะสำหรับทุกคนหรือว่า ทุกคนเล่นแล้วมันฆ่าคนหรือว่าเอาชีวิตรอดได้เนี่ยทุกคนก็เอา มาเลย เนี่ยแต่เหมือนของผมผมเอาสกายเลอร์มา เนี่ยถ้าใครเล่นสกายเลอร์ต้องพก เราต้องพก ice wall ให้มากๆถ้าทุกคนมี ice wall แบบ เยอะใช่ไหมแล้วเราก็ ถ้าใครมีแพนกวินก็อย่าลืมเอามานะแต่ใครไม่เอามาก็ได้แล้วแต่นะ เอาถ้าเอามาก็จะดีเพราะว่ามันช่วยในเรื่องอีกหนึ่งก็คือ ช่วยเวลาเราไม่มี ice wall นะ เวลาเราไม่มี ice wall ก็เราก็แค่ เอาอันนี้มา เราก็แค่รอให้ มันอัพเสร็จเราก็ค่อย เอา เสร็จแล้วใช่ไหมพอเราแบบได้ปุ๊บเราก็แค่ รอให้มัน อ่าอัพเสร็จนะแล้วก็มันก็จะได้ ice wall ฟรีมาเลย นะก็จะเป็น อีกหนึ่งอย่างที่ดีมาก ผมต้อง วิ่งเข้าไป หัวแตกโอเค จบไปหนึ่งคิว เราต้องเล่น ถ้าเราเล่นเราต้องเล่นแบบ เราก็แค่เอาของที่ไม่จำเป็นออกให้หมดเลย อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ทิ้งเลยนะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ยาด้วยไง เลยต้องเอายามาเยอะๆ เราลองเก็บดู อาอันนี้สามเลย โอเค ก็ ก็จะดีหน่อย ถ้ามีอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าทุกคนเล่นมากับเพื่อนนะ แล้วมีเหรียญปุ๊บ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดเลย เราเอาเพื่อนก่อนนะ เวลาเราตายใช่ไหม เพื่อนก็จะแบบอยู่รอดได้ไง เราก็จะได้แบบไม่ต้องมาเปลืองนะว่าแบบ เราจะแพ้อย่างเงี้ยนะ เราไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่า แต่เอาขั้นต่ำเลย เราต้องรอให้คนเหลือสักยี่สิบแล้วเราเข้าสัก สองสามตัวอย่างเงี้ย เราก็จะบวกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผม เอาเพื่อนชูเพื่อนเสร็จเดี๋ยวก็จะเข้าวงแล้วนะ คนซึ่งวงก็ แรงใช้ได้อยู่นี่ เดี๋ยวผม อ๋อ ผมรู้ละ เดี๋ยวเพื่อนไปไหน เดี๋ยวเพื่อนเขาน่าจะมา มาเก็บศพที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะ น่าจะใช่ อ้าว เพื่อนไปเก็บศพ แล้วนะ เราต้องมีของฟูฟูด้วยนะ ไม่ใช่แบบเรามีของนิดเดียวแล้วไปสู้เขา เราจะสู้เขาไม่ได้นะ ไอวอลอย่างเช่นเหมือนผมอะ ต้องเอาไอวอลให้มากๆ ผมถึงจะแบบ ฆ่าเขาได้แล้วแบบเราจะได้ ถ้าเราใช้อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะมี ถ้าเราตั้งไอวอล เราไม่ต้องเสียไอวอลเปล่า เราก็จะได้ เราก็จะได้เลือดไปด้วย รอเข้าวง ตอนนี้ก็เข้าวงมา เรียบร้อยแล้วนะฮะ พอเข้าวงมาเสร็จปุ๊บเราก็จะ ไปหาคนต่อเลย นี่ ซึ่ง คน อันนี้ผมอัดสดเลย ว่าผมเพิ่งมาไลฟ์สด ไม่ใช่ เราเพิ่งมาอัดคลิปไง มันภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะ เดี๋ยวเราไป หาคน ตอนนี้ผมเหมือนจะเจอคนแล้วนะ หรือเปล่า เหมือนจะเจอแล้วนะ ไม่น่าเจอนะ ยังไม่น่าเจอ ลองดู เฮ้ย เหมือนเจอคน นึกว่าคน ถ้าเป็นคนเราต้องสอยมัน เราต้องสอย ที่ที่แบบ เราคิดว่า มันดีกว่าไง ถ้าเราอยู่มุมสูงใช่ไหมทุกคน ถ้าเราอยู่มุมสูงเราจะได้เปรียบกว่านะ มันจะยิงหัวง่าย ผมเจอคนแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน ให้มันวิ่งลงไปก่อน เมื่อไหร่มันจะวิ่งลงไปวะ สวย มันวิ่งลงไป โอ้ โดนลัดคิวอีก มันล้านคิวเรา เราก็ต้องสอยมัน แต่ก่อนที่เราจะไปสอยมัน เราต้องเอาตัวข้างบนก่อน โอ้โห ผมจะเล่น ของที่ ดีกว่า เราจะเล่นนอกวงแล้วกันนะ เราจะไม่เอาในวง ในวงมัน มันยากเกินนะ มาเราวิ่งไปทางนี้เลย วิ่งตามทางผมเนี่ย ผมก็ต้องเล่นแบบมีสเต็ปหน่อย โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่างเถอะ ไม่เป็นไร ถือว่าเราขึ้นแรงแล้วนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ผมจะไม่ อ่ะ เรียบร้อย แดงเรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นแดงแล้วเรียบร้อยซีซั่นยี่สิบเก้า นี่ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ว้าว ไปแล้ว